ก็รักแม่มากๆนะครับ ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้บอกนะครับ เพลงสุดท้ายแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเจอกันสามเพลง เดี๋ยวจะมีโชว์ต่อนะฮะ น้องๆก็รอแล้ว เพลงสุดท้ายมาสนุกสนุกกันบ้างดีกว่าครับ เพลงนี้เลยความหมายดีๆเพลงหนึ่งแล้ว รู้จักไหมเพลงนี้อ่ะ รู้จักยัง จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอนั้นตัวร้อนให้เหนื่อยให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายเธอมาจะร้อนก็บอกฉันจะเผื่อว่าหนาวก็บอกกันเพื่อผมจะหนาแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหนสวัสดีพี่ๆทางนี้นะฉันจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตามฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอแล้วพับหลับเลย ไปกับฉัน เธอฉันก็รู้อะไร รังเกียจฉันไหมโดนไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดีเสียงไม่ดังไม่ไปหาฝั่งเนี้ย สัญญาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมที่เคยเคยทำเมื่อวันวานสวัสดีครับในวันที่ฉันไม่มีใครยังมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีเพียงเธอจับเอาไว้ เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้คิดในอะไรนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีเป็นคนกอดเธอไว้ น้องๆฉันจะกอดเธอไว้ ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตามฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอแล้วพับหลับเลย ไปกับฉันเธอฉันก็รู้อะไร รังเกียจฉันไหมตัวไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี กลับมาจากฝันดี สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งมานะฮะให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ฉันมีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน อามาน้องๆน้องๆน้องๆว่าจะลงไปทางไหนดี มาช่วยพี่ร้องหน่อยตอนนี้ร้องได้ใช่ป่ะร้องได้ใช่ป่ะ สวัสดีครับ มาให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอหลับพับหลับเลย ไปกับฉัน เปิดเถิดได้ไหม รังเกียจใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดีว่าที่เหนื่อยก็คงหายดี ถ้ากลับมาจากฝันดี Yeah จบแล้วครับขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับวันนี้ บรรยากาศเป็นกันเองมากเลยนะฮะไม่ได้เกรงอย่างที่คิดนะครับดีใจมากที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากไว้นะครับลูกๆทุกคนนะฮะน้องๆ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมไปบอกรักคุณแม่ซะนะครับ วันนี้ หมดเวลาแล้วฉันคงต้องไปนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณต้นจาก เอ เอฟ ห้า นะคะเดี๋ยว ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะจะมี ผู้อำนวยการนะคะสำนักงานบริหารกลางสำนักงานปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะขึ้นมอบดอกไม้ให้กับศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะเชิญค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทั้งในส่วนของ True Fantasia นะคะแล้วก็ศิลปินนะคะทั้งสามท่านที่วันนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเฉลิมฉลองนะคะในวโรกาสมหามงคลครั้งนี้ค่ะ เชิญค่ะเชิญทั้งสามท่านเชิญน้องลูกโป่งเลยค่ะ ค่ะและยังมีในส่วนของผู้แทนจาก แคท Telecom นะคะผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์จากสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับค่าย True Fantasia นะคะแล้วก็ศิลปินทั้งสามท่านนะคะทั้งคุณโบ เอ เอฟ สี่ นะคุณโบ เอ เอฟ ห้า นะคะคุณลูกโป่ง เอ เอฟ สี่ คุณต้น เอ เอฟ สี่ นะคะที่มาร่วมให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านในครั้งนี้นะคะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ ทุกๆท่านนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของทั้งสามท่านด้วยนะคะมีทั้งในส่วนของงานแสดงนะคะงานเพลงต่างๆมากมายเลยค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะจะมีการแสดงที่เรียกได้ว่าตะกรานตานะคะแล้วก็สวยงามค่ะได้รับการฝึกซ้อมกันมายาวนานนะคะกว่าสามเดือนด้วยกันนะคะ